ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นในผู้ชายกับผู้หญิงก่อน ในผู้ชายถ้าสามอันดับก็จะมีมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี อย่างมะเร็งปอดมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องสูบบุหรี่นี่เยอะสุด กับมลพิษมลภาวะภายนอก จากควันจากฝุ่นละอองจากสารพิษพวกนี้ฮะ ถ้าไปกลุ่มมะเร็งตับก็เกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ หรือว่าเป็นติดเชื้อพวกไวรัสตับอักเสบพวกนี้จากยาจากสารพิษประมาณนี้ ที่สำคัญเรื่องมะเร็งท่อน้ำดีเกี่ยวข้องหลักๆ คืออาหารอาหารสุกๆดิบๆ เช่นปลาร้าปลาดิบทั้งหลายแหล่พวกนี้ก็คือเกี่ยวข้องโดยตรงกับพยาธิใบไม้ในตับ ทำให้เป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้เยอะ โดยเฉพาะในคนภาคอีสานเจอค่อนข้างเยอะมาก นะคร่าวๆนี่คือของผู้ชาย ถ้าของผู้หญิงสามอันดับแรกก็จะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก แล้วก็ไปมะเร็งลำไส้นะครับ นะอย่างมะเร็งเต้านมมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนร่างกาย ฮอร์โมนจากภายในเขาเอง ฮอร์โมนจากภายนอก บางคนกินอาหารเสริมอะไรที่แบบไม่รู้ตัวว่ามันมีฮอร์โมนยกตัวอย่างพวกอกฟูรูฟิตอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นฮอร์โมนค่อนข้างสูง นะเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมได้ อันดับสองมะเร็งปากมดลูก จริงๆเมื่อก่อนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยของผู้หญิง แต่ทีนี้หลังๆนี้เราฉีดวัคซีน มีวัคซีนและมะเร็งปากมดลูก ฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุเก้าขวบขึ้นไปตั้งแต่นักเรียนเลย เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดมะเร็งปากมดลูกก็ลดลงเยอะ อาการที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกับมะเร็งก็คือเบื่ออาหารน้ำหนักลด ลดแค่ไหนคือลดแบบเยอะมากแบบห้ากิโลสิบกิโลในช่วงแบบเดือนสองเดือน อันนี้ถือว่าลดผิดปกติ อย่างอื่นก็แล้วแต่มะเร็งแต่ละอวัยวะ นะบางคนอาจจะมีตัวเหลืองตาเหลืองนะหรือว่าคลำเจอก้อนอะไรที่มันผิดปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสังเกตตัวเราเองแล้วเนี่ย มะเร็งบางอย่างมันไม่แสดงอาการในระยะเริ่มต้น นะครับมันมาแสดงอาการตอนที่แบบเป็นเยอะแล้วบางทีการรักษาอาจจะไม่ทันแล้ว ที่สำคัญคือเราต้องตรวจสุขภาพนะครับเข้าโปรแกรมตรวจสุขภาพเลยครับประจำปีปีละครั้ง พวกนี้เผื่อบางทีเราอาจจะเจอได้เร็ว เราก็รักษาได้เร็ว คือโดยสรุปในการดูแลตัวเองนะครับเพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งนะครับก็คือเรื่องการทานอาหารครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญก็คือสังเกตความผิดปกติในร่างกาย แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปี